สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ สถิติก็เก้างวดติดแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นข้อมูลเก่านะครับที่เคยลงให้หลายงวดแล้วนะครับ มันก็ยังเดินอยู่นะครับ แต่ผมแยกออกจากเจ็ดสูตรนะครับ เอามาไว้ต่างหากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลเก่านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันอีกสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าหลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรนี้นะมันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพัน บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกสี่คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียว มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ สูตรมันก็คำนวณได้เลขสองตัวเดียวนะครับ ที่มาในตำแหน่งหน่วยบน ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาก็ได้เลขสองตัวเดิมนะครับ แล้วก็ออก แปดเจ็ดสองนะครับ สองก็เข้าที่หน่วยบน งวดถัดมาได้เลขห้านะครับ ก็ออกหกศูนย์ห้านะครับ เลขห้าก็เข้าหน่วยบน งวดถัดมาได้เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ออกห้าสามศูนย์ ก็เข้าที่หน่วยบน งวดถัดมาได้เลขสามนะครับ แล้วก็ออกสี่ห้าสามนะครับ สามก็มาหน่วยบนนะครับ งวดถัดมาได้เลขสอง ออกเจ็ดแปดสองนะครับ สองก็มาหน่วยบน แล้วก็งวดถัดมาได้เลขแปดตัวเดียวนะครับ ออกสี่เจ็ดแปดนะครับ แปดก็มาที่หน่วยบนนะครับ งวดถัดมาได้เลขสอง ตัวเดียว ออกแปดหนึ่งสองนะครับ สองก็เข้าที่หน่วยบน แล้วก็งวดล่าสุดสำหรับสูตรนี้คำนวณได้เลขสองตัวเดิมนะ ไม่ใครจะไปเชื่อมันจะออกอีกเนาะนะครับ ออกสองศูนย์สองนะครับ สอง มาที่หน่วยบนอีกนะครับ สถิติสูตรนี้นะครับ เก้างวดติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ถือว่า เข้ายาวนะสำหรับสูตรที่มีตัวเดียวนะครับ และปักหลักเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ปกติสักที่เท่าที่เห็นก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด งวดนี้ก็หลุดแล้วนะครับ นี่ผ่านมาถึงเก้างวดนะครับ และก็เป็นข้อมูลเก่าที่ผมเคยลงให้เทียบชนเจ็ดสูตรนะครับ เผื่อท่านใดจำไม่ได้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า เอางวดก่อนเห็นมีสูตรนี้นะมันมาจากไหนอีกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวที่เทียบชนเจ็ดสูตร ที่เคยลงให้ตั้งแต่งวดที่ออก แปดหนึ่งสองนู่นแหละนะครับมันก็ยาวมา มันก็งวดที่ออกแปดหนึ่งสองเนี่ยมันเข้าอยู่สองสูตร แต่งวดที่ออกสองศูนย์สองเนี่ยมันเหลืออยู่สูตรเดียวนะครับสูตรนี้หลุดนะครับ นี่สูตรที่สี่ คือสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับนี่สูตรที่สี่ แต่ ผมก็แยกออกมานะไม่งั้นมันดูรกตานะมันมันเยอะเกินนะตรงนี้ผมก็ เพื่อดูความดูง่ายขึ้นนะแยกออกมาต่างหากนะ มันอยู่ในสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ก็ นี่นะครับแสนบวกกันสองครั้งบวกพัน แสนสองครั้งบวกพันนะครับผมก็เลยแยกมาต่างหากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าเอามาจากไหนอีกเนาะมันเป็นข้อมูลเก่า แยกออกสูตรไหนหลุดไปผมก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้ มันจะได้เลขอะไรนะครับ มามาดูนะครับใช้ หลักแสนนี่บวกกันสองครั้งและบวกหลักพันนะครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหลักพันเลขเจ็ด บวกหน่วยบนสองครั้งนะครับสองบวกสองได้สี่ บวกสิบล่างเลขหก บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหกนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกสี่คงที่นะครับ สิบสี่นะครับบวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสี่ก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหก สามสิบเจ็ด สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ สามสิบเก้า มาบวกอีกสี่นะครับ สี่สิบสาม ได้เลขสาม ได้เลขสามนะครับ และ มันก็ดันบังเอิญไปตรงกับสูตรวิ่งบนที่ผมลงให้เมื่อสักครู่ที่เทียบชนสองสูตรนะครับอันนี้เป็น หน่วยบนตัวเดียวนะครับอันนี้เมื่อสักครู่นี้ลงวิ่งบนตัวเดียวชนสองสูตร มันได้เลขสามเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เอหรือว่างวดนี้ มัน หน่วยบนตรงนี้หรือว่าจะเป็นเลขสาม เหลือแค่หลักร้อยหลักสิบ อันนี้ผมแค่ลองเอาตัวเลขใส่ดูนะครับเผื่อใครจะชอบ เพราะว่าสูตรวิ่งบนสองสูตรมันก็ได้เลขสามนะครับอันนี้เป็นวิ่งบนตัวเดียวสองสูตรที่ตกค้างอยู่นะครับ แล้วก็หน่วยบนตัวเดียวสูตรเก่าที่ยังเหลืออยู่ มันก็ได้เลขสาม เหมือนกันอีกนะครับหรือสามมันจะมาหน่วยบน ท่านผู้ชมมีความเห็นว่ายังไงนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็น ข้อมูลเก่าเห็นไหมครับมันก็เหลืออยู่สูตรเดียวนะครับแล้วหน่วยบน มันได้เลขสามนะงวดใหม่ผมก็เติมไว้กันลืมนะครับ เอามาจากสูตรที่สี่นะครับผมแยกออกไปต่างหากนะครับจะได้ไม่สับสนกันไม่งั้นมาดู วุ่นวายหลายตานะครับ หน่วยบนนะครับจะเป็นเลขเลขสามหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอดูคำตอบในวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ถึงจะรู้ว่าสูตร มันจะเดินต่อหรือมันจะหลุด แต่ก็ต้องเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะ มันเก้างวดแล้วนะครับ ปกติ สูตรที่ปักหลักตัวเดียวเนี่ย มันจะไม่เข้าเยอะขนาดนี้นะครับ คือ หกเจ็ด งวดนี้ก็เต็มที่สูงสุดแล้วเท่าที่ผมเห็นมานะครับ คือเกินเก้างวดนี้มีโอกาสเสียวๆว่ามันจะอาจจะไม่มานะครับ ไม่ใช่ว่าพอท่านผู้ชมจะตามนะมันก็ไม่เข้าซะอย่างนั้นก็มีนะครับ แต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ บางครั้งมันอาจจะมาอีกนะครับ ถ้ามาสามมันก็อาจจะอยู่ในหน่วยบนนะครับ แต่หลักร้อยหลักสิบนี่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนต้องตามหาก่อนนะครับ ต้องไปตามหาก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ทำไว้นะครับ ได้ตัวไหนก็บอกไปตามนั้นนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกนำไปใช้งานยังไงก็เลือกเอานะครับ แต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเห็นว่าเลขสามมันก็สวยนะวันนี้นะครับ เป็นเลขหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันแหละนะครับ สุดท้ายก็ รอดูในวันที่สลากออกนะครับ ก็ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ เดี๋ยวสูตรใหม่ๆก็จะตามลงมาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่า มันจะมาหรือไม่มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปดูสูตรอื่นแล้วอาจจะเปลี่ยนใจนะครับ เอาตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้า เดี๋ยวลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ ก็ยังมีสูตร ที่ตกค้างทั้งสูตรบนสูตรล่างนี่อีกหลายสูตรนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ